เฮ้ยข้างบนข้างบน
เจอด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงวะ
Last player standing.
กลับไปเล่นที่บ้านแล้วไม่เล่นไม่ไหว
ไอ้เหี้ยหนักกว่าตาเมื่อกี้วะเนี่ย
ไม่ไม่เท่าไหร่ผม
One enemy remaining.
เออนั่นแหละ
รู้ได้ไงอะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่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 มันเดิน
นี่ไงนี่ไง เอ ฟ เค
Spike planted.
อย่าไอ้มาร์คกูนั่งยิงก่อน
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
กูอยู่กูอยู่พ่อกลางนะ
อยู่เอ
พ่อกลางอยู่พ่อกลางอยู่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกลางเต็มเลยกลางเต็มเลยกลางสามตัว
โอ้ยิงไปสองแล้ว เอโล่งเอโล่งเข้าเอได้
Out of charges.
ตรงนี้มันบัง
Three gone.
แรมมันโหดเกินไป
One enemy remaining.
Now four.
พี่ก้องมันระวังมันมันเข้าทางพี่ก้องอ่ะ
แล้วกูตายแล้ว เออ
Stay down.
เฮ้ยแรมมันแม่นจังวะ
เอาละสำหรับใครที่กำลังอยากจะได้ skin เท่ระเบิดไปครอบครองนะครับสำหรับเกม Apex Legends Mobile หรือว่า Valorant ก็ขอแนะนำเป็น Super Top Up นะครับ บริการดีรวดเร็วปลอดภัย และอยากจะบอกว่าไม่ได้มีแค่เพียงเกม Apex Legends Mobile เท่านั้นนะครับ ยังมีเกม อาร์ โอ วี พี ยู บี จี Free Fire แล้วเกมมือถืออื่นๆ อีกมากมาย สามารถกดคลิกได้ที่ลิงก์ตามที่อยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ
Silent.
อยู่สไป
ไอ้มาร์ค
เอ้าเหี้ย
Spike down A.
ไอ้หมาเกี่ยวอะไรต่อ เออ
แต่แรมเหลือเมื่อ
One enemy remaining.
เข้านี่ว่ะ
Defeated.
โอ้ย แม่นเกิน
Spike down A. One enemy remaining.
Neutralized.
Spike down A.
Multiple enemies A.
Left.
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
Taken out.
One enemy remaining.
อืม ปาระเบิดมาทำไม
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย